โอเคครับ เรามา ตรวจดูปลาหางนกยูงกันนะครับ อันนี้เป็นแบบซื้อแล้วก็เคลมด้วยนะครับ ทางร้านก็เคลมมาให้ปลา แพนด้า <laughs> นะครับ โอเค อันนี้เป็นปลาหางนกยูงนะครับ ที่เคลมแล้วก็ซื้อมา เป็นร้านอ่า เค เอ็ม Farm หรือเปล่าผมจำชื่อ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่การ ห่อนะครับ ใส่ใบตองนะครับ ใส่โฟม กันปลาตายอีกรอบ อ่านี่ครับเคมตัวผู้นะครับ แพนด้าเคม มาลุ้นครับ โอ้ ผู้เคม ยังรอดครับรอดรอดรอดโอ้โห อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเอาไปใส่น้ำก่อน อ่ะตัวต่อไปครับ หูช้างเลดเทล มาดูหูช้างเลดเทลกัน ตัวเมีย โอเคตัวนี้ รอดตายนะครับ ตัวเมีย ตัวผู้ ดูว่าหูช้างจะหูช้างขนาดไหน นี่ครับหูสวยๆมาแล้ว ช้างเลดเทล โอเค ลงน้ำกัน แล้วก็สุดท้ายครับ ฟูเลสนะครับหมดแล้ว ในกล่องนี้หมดแล้วนะ ฟูเลสตัวผู้อ๋อฟูเลส เออฟูเลสเมีย เมียรอดนะครับ มาดูฟูเลส อ่า full red ผู้โอ้แดงดีครับ รอดทุกตัวครับงวดนี้นะครับโอเค